ตอนนี้คือเราก็ได้มาออกรถทริปขับรถเที่ยวกันที่บ้านป่าโหลแล้วเนาะก็คือจุดแรกที่เรามาแวะคือเป็นจุดน้ำตกลับๆเนาะเป็นจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับด้านหลังเราคือจะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวเนาะนี่เลย เราก็ขึ้นรถ โฟวิวมาเนาะนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดชมวิวดอยหลวงเลยเนาะ รวมพิกัดเที่ยวเชียงดาวลับๆที่บอกเลยว่าสายลุยห้ามพลาดทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนที่พักลับๆกลางป่าที่สามารถมองดูวิวสวยๆได้จากห้องพักเลย และเอาใจสายลุยกับการนั่งรถโฟวิลเที่ยวน้ำตกลับ ไปกินข้าวที่หมู่บ้านกลางหุบเขา ไปยังจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่บอกเลยว่าวิวสวยมาก และปิดท้ายกับคาเฟ่ริมลำธารและคาเฟ่วิวดอยหลวงเชียงดาวที่บอกเลยว่าใครหลงรักเขาต้องห้ามพลาดสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อำเภอเชียงดาวจังหวัด เชียงใหม่กันแล้วนะครับสำหรับรอบนี้เราจะพาทุกคนไปนอนพักที่พักเปิดใหม่ที่เชียงดาวนะครับที่บอกเลยว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้ทำเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเนาะ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักของเราที่เชียงดาวแล้วเนาะที่ Highland Forest View เนาะนี่เลยก็เป็นที่พักที่เปิดได้ไม่นานเนาะนี่บริเวณนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ต่างๆเนาะ คือที่นี่อ่ะคือเอาจริงใครที่มาพักที่นี่คือจะมีกิจกรรมพาขับรถจิ๊บแบบนี้เนาะขับรถแบบนี้ เข้าไปได้ว่าเพื่อไปดูน้ำตกแล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวเนาะแล้วก็จะไปกินข้าวกันที่หมู่บ้านชาวเขาเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปยังไงกันบ้างเดี๋ยวคอยตามกันดูเนาะก็เดี๋ยวนี้เราไปเช็คอินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมห้องพักชมคาเฟ่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในห้องพักกันเนาะคือมีทั้งหมดสี่ห้องเนาะสองแบบกับมีชั้นบนกับชั้นล่างอย่างละสองห้องไปไปดูกันเลย นี่เลย ที่พักเรา ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องอ่า บี สอง เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันว่าด้านในห้องจะเป็นแบบไหนเนาะอันนี้คือเป็นระเบียงหน้าห้องเนาะก็จะมองเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลยอลังการมาก อืม กะไปดูในห้องกัน บี สอง เนาะห้องนี้อยู่ชั้นล่างนะเราไปดูกัน โอ้ เปิดมาคือแบบ เจอตรงที่นั่งเล่นคือแบบวิวดีมาก ก็จะเห็นเป็นกรอบภูเขาเลยเนาะ ตรงนี้ก็คือเป็นมุมนั่งชิลนั่งจิบชาจิบกาแฟเนาะ คือแบบดีมากๆ ไปไปดูโซนต่อไปก็คือจะเป็น เตียงนอน นี่เตียงนอนที่นี่ โอ้นุ่มนุ่มเลย บรรยากาศดีมากแล้วก็สามารถเปิดถ้าเกิดเปิดกระจกคือมองเห็นวิวด้านนอกได้เลย ผ่านกระจกห้องน้ำเนาะ มาไปดูกันก็คืออาบน้ำไปแช่อ่างไปก็จะเห็นเป็น วิวภูเขาแบบนี้เลยอืม นี่ มองเห็นวิวแบบนี้เลย นั่งแช่กันแบบฟินๆเลย ก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่แบบบรรยากาศดีมากเลยส่วนตัวคือแบบชอบมุมนี้มาก นี่ มุมนี้เลยมุมนั่งเล่น ดีงามมากๆเลยเนาะก็ นั่งชิลตรงนี้แล้วก็มองวิวภูเขาได้เลย นี่เลย และเดี๋ยวเราไปชมกับอีกหนึ่งห้องพักเนาะห้องนี้คือจะอยู่ชั้นบนเป็นห้อง เอ หนึ่ง เนาะนี่เลย บรรยากาศก็คือ มีระเบียงด้านหน้าห้องแล้วก็มีอ่างให้แช่ชมวิวแบบนี้นะครับ เห็นวิวภูเขาแบบปังๆมาก คือแบบบรรยากาศคือแบบดีมาก คือมองเห็นวิวภูเขาเลยนี่แล้วก็ตรงโซนนี้ก็คือมีให้แบบมานั่งผิงไฟหรือแบบมามาปาร์ตี้กันเล็กๆได้ด้วยเนาะ นี่ นี่ปาร์ตี้ไปแช่อ่างไปเนาะบรรยากาศคือแบบดีมาก คือด้านล่างนี่คือเราก็จะได้ยินเสียงน้ำด้วยเนาะลำธารจากด้านล่างนี่เลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องพักกันว่าห้องด้านบนจะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่เข้ามาก็คือ เปิดมาคือจะเจอนี่เลย เตียงนอนเนาะแล้วก็ โต๊ะนั่งเล่นโต๊ะทำงานแล้วก็มีด้วยด้านหน้าคือเป็นกระจกมองเห็น วิวด้านหน้าได้เลย เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนี่ เป็นห้องน้ำในตัวเนาะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ชักโครกพร้อม เรียกว่าสบาย นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่แบบใครอยากมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติคือเหมาะมากๆเลยเนาะคือแบบบรรยากาศคือแบบดีมากๆ เจอแบบภูเขาเขียวๆมาชาร์จแบตชาร์จพลังกันให้กับร่างกายกันได้เนาะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้คือเราก็ได้มาออกรถทริปขับรถเที่ยวกันที่อ่าบ้านป่าโหลแล้วเนาะ ก็คือจุดแรกที่เรามาแวะคือเป็นจุดน้ำตกลับๆเนาะ นี่ที่เราจะไป อันนี้คือรถที่เรานั่งมาเนาะ ก็เป็นรถ โฟร์ ดี เนาะ ดี โฟร์ ดี เนาะ นี่ และนี่คือจะเป็นทางลงน้ำตกจุดแรกที่เราจะต้องเดินลงไปเนาะ นี่เลย จะเป็นเดินเท้าไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตรเนาะ เห็น อ่า พี่คนขับรถพามาที่เขาบอกเนาะ ก็นี่เลย ลักษณะทางเดินก็ป่าตลอดทาง ทางเดินลงไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่เราเดินมาสักพักเนาะ เราก็มาเจอกับน้ำตกแล้ว นี่เลย ด้านหน้าเราก็คือจะเป็นสะพานข้ามเนาะ นี่ เป็นทางข้าม แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันว่าจะสวยแค่ไหน และด้านหลังเราคือน้ำตก และตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวก่อนขึ้นบ้านป่าโหลนะครับ เป็นจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ด้านหลังเราคือจะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวเนาะ นี่เลย เราก็ขึ้นรถ โฟร์วิวมาเนาะ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดชมวิวดอยหลวงเลยเนาะ ก็จะเห็นวันไหนที่ไม่มีเมฆไม่มีหมอกก็คือจะเห็นแบบดอยหลวงแบบชัดมาก ตรงนี้คือจะเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปเลยเนาะ ก็ใครมาพักที่นี่ก็คือสามารถมาซื้อแพ็กเกจแล้วก็มาเที่ยวชมชมดอยหลวงเชียงดาวได้เนาะนี่เลย ก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็นวิวที่เราสามารถเห็นดอยหลวงแบบชัดเจนทั้งลูกเลยเนาะนี่
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time.
คั่วใบชาเพื่อจะเอาไปชงเนาะคั่วกับ
ไฟอ่อนๆค่ะ
ไฟอ่อนๆเนาะอืม
และห้ามใช้มือจับ มันจะเสียรสชาติเลย
อ๋อ ต้องห้ามใช้มือจับด้วยเหรอครับ
ค่ะ เราต้องใช้ตะเกียบหรือว่าเป็นไม้
อืม อ๋อใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผัดไปผัดมานะ
ค่ะ ถ้าเราเก็บยาวมันก็ยาว ถ้าเราเก็บสั้นมันก็สั้นไปตามขนาดมัน
อืม
แล้วก็เรามาคั่วเอามาผัดใช่ไหม ให้มันแห้งแล้วก็เอามานวดอีกทีหนึ่ง
ก็คือเก็บยอดชา
ค่ะ หนึ่งยอกสามใบ
อืม
ค่ะ แล้วเอามานวด แล้วนวดเสร็จปุ๊บ เราจะรู้เลยว่า ถ้าเรานวดไปนานๆใช่ไหม มันจะนุ่มเลย
ครับ
ค่ะ มันจะนุ่มแล้วเราเอาไปผึ่งแดด คือถ้าเราเอามาตากกับควันไฟอย่างนี้ใช่ไหม มันจะมีกลิ่นนะ
อืม
เราต้องตากที่รัง มันจะมีที่ทำไว้ หรือว่าถ้าเราผัดไปผัดมาอยากจะปิ้งก็เราก็ต้องทำแบบนี้
อืม
<laughs> เพื่อให้มันให้อันนี้ได้ละ
ครับ
ค่ะ
แกงฟักทอง และหลังจากที่เรากินข้าวที่หมู่บ้านกันเสร็จแล้วเนาะก็ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับก็คือตรงนี้จะอยู่ตรงสวนบ๊วยด้านบนหมู่บ้านป่าโหลเนาะก็อันนี้คือนั่งรถโฟวิลขึ้นมาก็ด้านหลังก็จะเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวเนาะก็วิวจะสวยแบบนี้เลย นี่ วิวกำลังวันนี้ฟ้าเคลียร์คือมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเลยเนาะนี่นี่สำหรับใครที่มากับ Highland Forest View ก็คือจะมากับรถแบบนี้เลย รถจิ๊บแบบนี้เลย นี่ก็ถ่ายรูปแบบนี้คือสวยมากนะ กับวิวอืมนี่เลย วิวแบบนี้เลย และตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่เชียงดาวเนาะคือตอนนี้คือกำลังได้รับความนิยมเลยคือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมลำธารเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนเนาะก็บรรยากาศของคาเฟ่คือจะเป็นโฮมสเตย์ด้วยแล้วเป็นคาเฟ่ด้วยเนาะคือบรรยากาศแบบชิลๆริมน้ำเลยนอนฟังเสียง ลำธารเลยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะบรรยากาศดีแค่ไหนเนาะไป และเราก็มาถึงอีกจุดไฮไลท์ถ่ายรูปของเชียงดาวเนาะก็จะเป็นถนนที่อยู่ระหว่างทางไปวัดถ้ำเชียงดาวเนาะนี่เลยก็จะเป็น ถนนต้นยางนะน่าจะเป็นต้นยางนะ ต้นไม้ใหญ่ระหว่างทางก็ถ้าเกิดใครที่จะไปถ้ำเชียงดาวก็คือจะผ่านเส้นนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปเนาะที่คนแวะถ่ายรูปกันแต่อยากแนะนำว่าคืออยากแนะนำว่าถ้าเกิดมาถ่ายรูปคือควรจอดรถอ่าอยู่ในระยะที่ก่อนถึงตรงถนนที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเนาะเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ประกอบด้วยถ้าเกิดเราไปจอดตรงด้านในที่เป็นต้นไม้ใหญ่ก็มันก็จะไม่ได้รูปเห็นรูปต้นไม้ใหญ่เนาะก็คือเทคนิคง่ายๆคือใช้เลนส์ซูมหรือใช้ iPhone แล้วก็คูณสามไปมันก็จะ ทำให้เราได้รูปที่สวยขึ้นก็จะเป็นมุมประมาณนี้นี่ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูป ที่เคยถ่ายให้ดูเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คืออ่าถ้าเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ซูมคือจะสวยกว่าอ่าอันนี้คือถ่ายด้วย GoPro เนาะนี่ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่วิวดอยหลวงเชียงดาวครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเนาะก็เป็นคาเฟ่สีขาวสวยเลยครับสไตล์มินิมอลเนาะก็ด้านในตกแต่งได้น่ารักมากๆ แล้วก็มีเมนูน่ารักน่ารักให้ชิมหลายเมนูเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันเนาะแล้วก็จะมีจุดไฮไลท์ตรงที่สามารถมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้จากตัวคาเฟ่ได้เลยเนาะนี่เลยไปดูกัน นี่ นี่เลยมุมนี้เลย ก็จะเห็น วิวดอยหลวงนี่ แบบนี้เลย
ใครที่หลงรักเขาชอบเที่ยวในรูปแบบลุยๆกับพิกัดลับๆที่น้อยคนที่จะได้สัมผัส แนะนำว่าห้ามพลาดที่จะตามรอยทริปเชียงดาวหมู่บ้านป่าโหลนี้เลย รับรองว่าได้ฟินกับธรรมชาติต้นไม้เขียวๆและวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบสวยๆอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องไปคนเดียวหรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า